พาเด็กๆไปขี่ม้าให้อาหารสัตว์ที่ Pc cowboy town
ตื่นเต้นอะไรคะ สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำเงินดูจะตื่นเต้นสุดๆไปเลย
สุดยอด
อ้อ ลืมบอกที่นี่ค่าเข้าผู้ใหญ่ 200 เด็ก 100 รวมทุกกิจกรรมเลยนะคะ ที่นี่มีให้นมปลาคาร์ฟด้วย
เนี่ยอุ้ยรถไถนา วัว โอ้โห โอ้
มีบริการรถพาทัวร์ด้วยค่ะ
เพื่อนจะติดถีบแล้วนะ
พอมาถึงน้ำเงินก็วิ่งเอาหญ้ามาให้ม้าก่อนเลย
เอาอีกให้มาอีก
น้ำเงินจับ เอาให้ไหม
โอ้โห หิวมาจากไหน ไหนมีอีกไหมตัวไหนยังไม่ได้กิน
ตัวเล็กนั่นแหละ
หอมฉุยเลย
ที่นี่เขาเลี้ยงสัตว์อยู่หลายชนิดนะคะ ตรงนี้ก็มีวัวด้วย แล้วก็มีวัวพันธุ์ด้วย
เออนี่แหละที่วัวกระทิงที่ป๊าป้าแบงค์อยาก ไป อะไรนะ ไปให้มันอุ้ยดูลิ้นมันดิ แลบมาใส่หนุนตัวแรกนะทำไมตัวนี้น่ารักจังเรียบร้อยจังเลยอ่ะ เอ้ย ทำไมน่ารักเรียบร้อยจัง อยากดูม้าลายอยู่ไหนม้าลาย น้ำเงิน ไอ้ซีบ้า กับพี่ฟ้าไปให้กับพี่ฟ้าน่ะ
พวกนี้มัน สัตว์ชั้นสูงนี่หว่า
ซีบ้าม้าลาย คนให้บ่อย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูม้าที่คอกกัน
โอ้ ตัวเริ่ม เธอเอาให้มายื่นให้เขาเลย ยื่นสูงสูง
ที่นี่มีทั้งม้าตัวใหญ่แล้วก็มีม้าแคระด้วยนะคะ ตัวอื่นๆก็มีพวกราพวกอะไรก็มีนะคะ มีกิจกรรมโชว์ยิงธนูบนหลังม้าด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่าพี่เขาจะยิงเป็นไงบ้าง หลังจากโชว์เสร็จเขาก็จะให้เด็กๆมาให้อาหารม้าแล้วก็ให้ขี่ม้านะคะ นี่น้ำเงินขี่ไปแล้ว ตื่นเต้นสนุกเชียว ม้าตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ตัวใหญ่มาก สวยมาก
เฮ้ยตัวเล็กก็มี แพ้ เฮ้ยทำไมมันน่ารักจัง
โยนมาให้มัน ไอตัวใหญ่มันแย่งกินขวา
หนูเดี๋ยวไปให้ตัวเล็กหน่อยดูไอ้ตัว
มาถึงแล้วกิจกรรมที่พ่อลูกคู่นี้เขาตั้งใจมาเล่นกันนะคะ นั่นก็คือ zipline มาแล้วป๊าป๊าแบงค์คนแรกเลย บ๊ายบาย น้ำฟ้าตามมาติดๆเลยจ้า หน้าตาดูสนุกมาก ส่วนน้ำเงินยืนตื่นเต้นรอพี่ฟ้ากลับมาทางนี้ ที่นี่มีกิจกรรมขี่ม้าสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ด้วยนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนขี่ม้าสำหรับเด็กๆนะคะ ตัวเล็ก เจ้าหน้าที่ที่นี่ใจดีแล้วก็ take care เด็กๆดีมากเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนขี่ม้าสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เรามานั่งรอม้ากันก่อนค่ะ มาแล้วค่ะคนแรกน้ำฟ้า ขี่ม้าครั้งแรกในชีวิตเลย ครั้งแรกถือว่าดีมากเลย ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ เก่งมาก ต่อไปตาแม่จิ๊บนะคะ แม่จิ๊บนิ่งมากเลย ที่นี่ก็จะมีทั้งขี่ม้าถ่ายรูปแล้วเขาก็จะพาเราเดินวนด้วยนะคะ ที่นี่นอกจากจะมีการขี่ม้าถ่ายรูปแล้วก็ยังพาเราเดินวนด้วยนะคะ ถือว่าครบจบทุกกิจกรรมเลยค่ะ น้ำเงินเองก็อยากลองขี่ม้าตัวใหญ่ๆดูใช่ไหม กิจกรรมสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือการขี่รถ ATV กันแบบครอบครัวค่ะ วันนี้หลังจากขี่รถ ATV เสร็จเราก็ได้เดินทางกลับบ้านเลยนะคะ นอกจากกิจกรรมที่จอยกับครอบครัวมาแล้วยังแล้วก็สัตว์อีกหลายตัวด้วย ถ้าใครสนใจจะตามมาก็พาเด็กๆมาเที่ยวได้เลยนะคะ ที่ Pc cowboy town ค่ะ